แอบตามเมียน้อย เราเป็นเมียหลวงไง นารานะคะ รับบทเป็นเมย์ค่ะ
เอ่อเรื่องนี้รับบทเป็นวีครับ
ก็เป็นแฟนกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจันทร์ถึงศุกร์ส่วนเสาร์อาทิตย์ไม่ใช่วันของเมย์นะคะ
นาราซ้ายตัวนิดเดียว
เป็นไงบ้าง ยิ่งใหญ่สมชื่อ
นาราเร็วกว่าเดิมนิดนึง เร็วกว่าเดิมหน่อยนารา
หอบอยู่นะ ใส่ส้นสูงไงแล้วมันต้องเดินแบบเดินเดินไม่ถนัด Feeling ซีนนี้ก็คือใช่แอบตามจับกิ๊กแอบตามเมียน้อย เราเป็นเมียหลวงไงต้องแอบตาม อยากรู้ว่าเขาไปแบบเอ๊ะไปอะไรกับใครหรือเปล่า
วีก็เป็น เป็นชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเขา มีความ เขาเรียกว่าจะใช้คำว่าเห็นแก่ตัวก็ได้นะฮะก็มีภรรยาแล้วก็มีภรรยาลับอีกคนหนึ่ง
แอนนะคะ อลิชา หิรัญพฤกษ์นะคะ ก็วันนี้มารับบทเป็นแยมนะคะ มานิ่งๆอะค่ะ มานิ่งๆ ก็ สนุกดีค่ะ <laughs> นี่ก็ประมาณน่าจะแปดถึงเก้า แปดปีแหละที่ว่าไม่ได้เล่นละคร ไม่ได้เล่นซีรีส์เลย ก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก <laughs> พี่กับพี่วีเนี่ยเราคุยกันแล้วแหละว่าเราจะไม่มีลูก เราก็เลยจะอยู่กันแบบนี้แหละ จริงไหมคะ
จ้ะ อยู่แบบนี้ดีแล้ว
อืม
จริงไหม
น้องเมย์จ๊ะ ค่ะ ขนมอันเนี้ยเพิ่งออกเลยนะเนี่ย ลองทานดูไหมคะ ชอบชอบซีนเปิดตัวนะ ก็เป็นอะไรที่เชื่อเฉือนค่ะอารมณ์แบบว่าไม่ต้องแบบปะทะกัน Action เธอคิดเหรอ ว่าเขาจะเลิกกับฉัน แล้วไปอยู่กับเธอ ก็สนุกดี นะ
เป็นมุมแดงมุมน้ำเงิน
ใช่ค่ะ
เออเป็นแบบว่าแบบจุบเยื่อแข็งอะไรอย่างงี้
คนละฝั่งไปเลย
อืม ก็ยังไงก็ฝากนะคะ เสน่หาสัญญาลวงนะคะ ก็นี่ก็ได้กลับมา แสดงฝีมือให้ได้ชมกันอีกนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ